ยิงตาเหลือก อย่ามาถ่ายเด้ แล้วก็อย่าควดโซฟาด้วย ห้ามควด เอา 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 อุ้ย ดีนะกูจับกล้องแน่นแหม บักนี่แหม โอ้ พ่อลูกเขาหยอกกันอยู่เนาะ จะแม่นมึงขวางอีหลีเนาะ ให้กูเอามันเลยบ่แบง โอ้ มึงแล่นมาไกล มึงยังไปขู่เขาอยู่ ไป มาทางไหนกลับไปทางนั้น มึงก็ไป ให้กูเอามันเลยบ่แบง นั่น นั่น กูอยู่ซื่อๆ ของกูเลยเด้ ว้าย ย่างนำดากกูเด้ นั่น ย่างนำดากกูเด้ นั่น เห็นบ่ หาเรื่องกูแต่เช้าเลยพวกนี้ กินน้ำก่อนดอก เงียนกินน้ำก่อนดอก เหนียว เหนียว บอกยายเด้อมึง ปุ่น มันสิจอบพ่อมันเนี่ย นิสัยมัน <laughs> เจ้ากินน้ำเสร็จแล้วมาหาพ่อเจ้า อย่าไปใกล้มัน อย่าเดี๋ยวมึงอย่านำมา อย่านำมาเด็ดขาด เรามาออกทางนี้เจ้า กูยังว่าอย่านำมา
มีเรื่องหยังกัน ฮะ ให้ซอยแก้ปัญหาอยู่บ่ ฮะ ตีกันนี่แหละมาสู้นะ ทะเลาะแต่กัน บอกก็บ่เคยฟัง
อย่าเด้ กูบ่ได้เริ่มก่อนเด้ มันกูหยอกกับแบงอยู่ว่างั้น อย่ามาแนมหน้ากูเด้ อยู่ไผอยู่มัน
โอ้ย เป็นหยังสูคือทะเลาะกันนะ ปัญหานี่แก้บ่จบบ่สิ้นไว้พ่อลูกกูนี่ โอ้ บางนั้นก็ไปกวนตีนเขา
นี่เฮา กูจิเล่น ว่างั้นกูจิเล่นจังจี้ละ กูจิเล่นจังจี้ แต่มันแล่นมาหนี อย่ามาใกล้กู หนี อยู่ไผอยู่มัน หนี ไป ไปแม่ ไป หนีไปไกลกู บ่ฮักมึงดอก ย้อนมึงเป็นจังจี้ละ กูจังบ่ฮักมึง จอบจะจิกัดกูเว้ย
โอ้ ทะเลาะแต่กันพ่อลูกกูนี่เนาะ บ่ทางไหนก็ทางหนึ่ง บักข้าวเหนียวนี่มึงก็ไปกวนแต่เขาเนาะ โอ้ พอเขากัดก็ว่าเขากัด พอเขาอยู่ซื่อๆ ก็เฮ็ดมาเฮ็ดให้เขามั่นใจ ให้เขากัด
บอกอีกก็ถืกอีก ไป ไปแม่ ไปหม่องอื่นเลยมึง เอ้ย ข้าก็ มันอยู่ใกล้กูแล้วกูเริ่มบ่มีความสุขแล้ว เริ่มระหวาดระแวงลูกเจ้าของ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ย
โอ้ย กวาดโซฟากันนะ ว่ายายบ่อยู่ตอนนี้
เจ้ามาข้างนอก เจ้ามา อย่าไปอยู่ใกล้กันเจ้า มา มาวิ่งข้างนอกนี่พ่อ มาเร็วๆ มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เอา เปิดบ่ได้วะ มาข้างนอกมา อย่าไปอยู่ใกล้กันไป มาเร็ว
มาอุ้มกูในแบง แบงมาอุ้มกูใน กูย้านมันสวบบ่กล้าลุก แบง แบงมาอุ้มกูขึ้นนะเร็ว
ลุกมาเองนะเร็ว มาข้างนอกเร็วๆ มา มาหยุดกูจะไปหาพ่อกู นั่น เขาเอิ้นกูแม่เขาไม่ได้เอิ้นมึง นั่นจะลุกกูได้ย่างน้ำด่างมันนั่น เมื่อกี้มันโพนหาพองมาย่างไปตาแม่ แบ่งเคลียร์ดูแบ่งเคลียร์ดูมึงบ่ไปได้กูจันหมอบอยู่นี่ละจัน เบิ่งโลดเป็นตาช่างคักเนาะมีลูกกับลูกเป็นตาช่างคัก อิหยังกูพอมึงกะคักดินี่เอากูนอนมึงกะเมียบน้ำกูเอาบัดนี้เอา เออขวางโลกคัก ทำไมเกิดเป็นหมาขวางคักเนาะคานี่ เฮ้ย บ้านหลังนี้อยู่ยากเว้ย เฮ้อเจ๊ง